ล่าสุดเปิดสถานะผ่านเกณฑ์ และวันโอนเงินเข้าบัญชีรวบยอด 10,000 บาท จากที่รัฐประกาศมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งหลายๆคนได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว โดยจ่ายเดือนละ 5,000 ระยะเวลา 3 เดือน เป็นทั้งหมด 15,000 บาท ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับเงินก็จะได้ 2 เดือน ทบกันเป็น 10,000 บาท โดยเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2563 ที่ผ่านมาทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งความคืบหน้าของการลงทะเบียน 5,000 บาท จำนวน 3 เดือน โดยได้โพสต์รูปภาพระบุข้อความว่า หากหน้าจอขึ้นสถานะว่าท่านได้รับสิทธิมาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่าน โดยเร็วที่สุด หมายถึงเงินน่าจะโอนเข้าบัญชี ในช่วงวันที่ 5-8 พฤษภาคมนี้ และจะได้เงินรวบยอด 2 เดือนรวม 10,000 บาทเลย ทั้งเมษายนและพฤษภาคม ล่าสุดเผยวันเงินเข้าเราไม่ทิ้งกันเดือนพฤษภาคม เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2563 เพจ Facebook สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้รวบรวมข้อสงสัยจากประชาชน เกี่ยวกับการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท ช่วยเหลือโควิด -19 พร้อมตอบคำถามดังนี้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทในรอบเดือนพฤษภาคม ปี 2563 จะเริ่มทำการโอนเข้าบัญชีเมื่อใด ตอบ ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือโควิด -19 ในรอบเดือนพฤษภาคม จะตรงกับวันที่ได้รับเมื่อเดือนเมษายน เช่น ได้รับวันที่ 8 เมษายน ก็จะได้วันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2563 และ 8 มิถุนายน ปี 2563 สำหรับรอบ 2 และรอบ 3 ตามลำดับ ยกเว้นหากตรงกับวันหยุดราชการ หรือวันหยุดธนาคารจำเป็นต้องเลื่อนออกเป็นวันทำการถัดไป ทั้งนี้โครงการเราไม่ทิ้งกัน หรือมาตรการช่วยเหลือ 5,000 บาทนี้ เริ่มจ่ายเงินวันแรกของล็อตแรกเมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 2563 ในวันนี้ มีผู้ได้รับสิทธิ์ราวๆ 2.8 แสนราย เท่ากับว่าหากใครที่ได้เงินในเงินวันแรกของการจ่ายเงินในเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน เงินก็จะโอนเข้าบัญชีตามวันเดิม แต่ถ้าเป็นวันหยุดก็ต้องเลื่อนออกไป เป็นวันปกติทำการนั่นเองอย่างไรก็ตาม นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือ 5,000 บาท หลังดำเนินการมาแล้วครบ 1 เดือน ว่ามีจำนวนการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 28.8 ล้านรายการ ปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ 22 เมษายน ปี 2563 ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน 24 ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง 1.7 ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย กระทรวงการคลังได้ใช้ฐานข้อมูลและระบบการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและพบว่า มีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร 4.2 ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิชดเชยรายได้ ในระบบประกันสังคม 1.1 ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน 9.5 แสนราย ดังนั้นจึงมีผู้ที่เข้าข่าย สามารถได้รับสิทธิ์การชดเชยรายได้ ตามมาตรการช่วยเหลือ 5,000 บาท จำนวนทั้งสิ้นประมาณ 16 ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์และจำนวน 10.6 ล้านราย และคลังได้โอนเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน 7.5 ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ถึงวันที่ 29 เมษายน ปี 2563 ในวันที่ 30 เมษายน ปี 2563 จะมีการโอนเงินช่วยเหลือผู้ได้รับสิทธิ์อีก 4.8 แสนราย ส่วนที่เหลืออีก 2.6 ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี 63 กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาของรอบเดือนเมษายนด้วย รวมเป็น 2 เดือน โดยขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน ปี 2563 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการการช่วยเหลือ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด สำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม ยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก 1 ล้านราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อ ประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาอย่างรวดเร็ว และสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน 3.5 ล้านราย ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลโดยเร็วต่อไป ล่าสุดเปิดตารางวันเวลาโอนเงิน 10,000 บาทรอบต่อไปธนาคารไหนได้ก่อนเช็คกันเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังจะโอนเงิน 5,000 บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 2.6 ล้านราย ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงินควบ 2 เดือน คือรอบเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม เป็นจำนวน 10,000 บาท โดยจะเริ่มโอนเงินในวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 63 เนื่องจากวันที่ 1-4 พฤษภาคมเป็นวันหยุดราชการ โดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ 1. เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com 2. กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ 3 ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะ การลงทะเบียนมาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด 4 จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้น จึงสามารถตรวจสอบสถานะได้ล่าสุด มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์วันเวลา การรับเงินจากธนาคาร โดยได้ระบุข้อความว่า มีเวลาโอนเงินธกส.ด้วยค่ะ ทุกครั้งไม่เคยเห็นทีมธกส.ค่ะ โดยโพสต์ดังกล่าวได้โพสต์เวลาโดยประมาณที่เงินจะเข้าของแต่ละธนาคารว่า เวลา 01:11 น.ธนาคารกสิกร เวลา 01:20 น.ธนาคารธกส.เวลา 01:50 น.ธนาคารออมสิน เวลา 02:19 น.ธนาคารไทยพาณิชย์ เวลา 03:01 น.ธนาคารกรุงเทพ เวลา 03:20 น.ธนาคารกรุงไทย เวลา 03:40 น.ธนาคารกรุงศรี เวลา 03:43 น.ธนาคารทหารไทยหรือธนชาต ธนาคารอื่นๆไม่ทราบเวลาที่แน่ชัด งานนี้รีบดูด่วนกันเลย เริ่มแล้วธนาธรแจกเงิน 3,000 บาทวันที่ 2 กติกาแสนง่ายกว่าเมื่อวานอีก จากกรณีเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าคณะก้าวหน้าได้จัดคอนเสิร์ตออนไลน์ #Mayday Mayday เราช่วยกัน เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด-19 ในไทย และได้ประกาศแจกเงิน 3,000 บาท ให้กับผู้ที่เดือดร้อนทันที อีกทั้งยังได้มีการนัดแนะ 1 ทุ่มของวันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม แจกอีกรอบ โดยวิธีการขอรับเงินในรอบที่ 2 นี้ ก็คือเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของคณะก้าวหน้าอันล่าสุด เพื่อขอรับสิทธิ์เงิน #Mayday Mayday เราช่วยกัน โดยกรอกชื่อนามสกุล และบอกเหตุผลว่าจะนำเงินไปใช้ทำอะไร โดยให้สิทธิ์ทุกคนทำตามกติกาและมาก่อนเท่านั้น เงินทุกบาททุกสตางค์มาจากการบริจาคโดยประชาชนด้วยกันเอง หากอยากให้มีคนได้รับจำนวนมาก ต้องช่วยกันบริจาคให้มากที่สุด สามารถร่วมระดมทุนได้ที่ชื่อ บัญชีนางสาวพนิกาวานิช เลขที่บัญชี 409 450 0058 ธนาคารไทยพาณิชย์ ล่าสุด คุณช่อพนิกาแจงคืนนี้แจกคนละ 3,000 บาท เผยวิธีขอรับเงิน จากกรณีคณะก้าวหน้า Progressive Movement จัดกิจกรรม Mayday พร้อมระดมทุนบริจาคเงินระหว่างคอนเสิร์ต จะถูกส่งต่อไปให้เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 โดยแจกเงินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ 3,000 บาท โดยไม่ต้องพิสูจน์ความจน เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด นางสาวพนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้า ชี้แจงกรณีดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์เพจคณะก้าวหน้าว่า การระดมทุนผ่านคอนเสิร์ตดังกล่าวนั้น คณะก้าวหน้าเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการจ้างศิลปินที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มาเล่น พร้อมกับเปิดระดมทุนจากพี่น้องประชาชนระหว่างคอนเสิร์ต เพื่อส่งต่อให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ที่ขอรับสิทธิ์ผ่านทางเพจคณะก้าวหน้า 3,000 บาท แกนนำคณะก้าวหน้ากล่าวต่อว่า เราได้ เงินจากการบริจาคเท่าไหร่ เราก็เอาไปให้คนที่ขอรับสิทธิ์ทั้งหมด เมื่อคืนวันที่ 1 พฤษภาคมเล่นคอนเสิร์ตไป 4 ชั่วโมงกว่า มียอดบริจาครวมทั้งสิ้น 1,52,044 บาท เมื่อรวมกับผู้ที่บริจาคหลังจากนั้นทำให้ได้ประมาณ 1.1 ล้านบาท สามารถนำไปให้กับพี่น้องประชาชนที่ขอรับสิทธิ์เข้ามาได้ทั้งสิ้น 351 คน โดยเราทยอยโอนให้จนจะครบหมดแล้ว ที่มีคนบอกว่าเป็นเงินของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นเงินของคณะก้าวหน้านั้นไม่ใช่เลย เพราะจริงๆแล้วเป็นเงินของประชาชนที่ช่วยกันบริจาคเข้ามา จริงๆเราอยากช่วยให้ได้สัก 1,000 คนในฐานะประชาชนที่พอจะช่วยประชาชนด้วยกันได้ คนที่เขาสู้ไม่ไหวคนที่ท้อแท้ นางสาวพนิกากล่าว แกนนำคณะก้าวหน้ายังกล่าวอีกว่า การบริจาคทำผ่านบัญชีเดียวเท่านั้น คือบัญชีเลขที่ 409-4500058 ชื่อบัญชีนางสาวพนิกาวานิช ธนาคารไทยพาณิชย์ ใครอยากจะโอนเพื่อช่วยประชาชนยังสามารถโอนมาได้ตลอดเวลาส่วนการขอรับสิทธิ์เพื่อรับเงินนั้น เราขอใช้กติกาเดิม ใครมาก่อนได้ก่อน โดยจะเริ่มนับในไลฟ์เมื่อมีการบอกรหัส โดยช่อที่เป็นพิธีกร ถึงจะสามารถส่งเข้ามาในกล่องข้อความทางนี้การรับสิทธิ์รับเงินนั้นทำธุรกรรมทางออนไลน์เท่านั้น ไม่มีการแจกตามสถานที่ต่างๆแต่อย่างใด ด้านเพจคณะก้าวหน้า ชี้แจงเรื่องสำคัญคืนนี้ 1 ทางคณะก้าวหน้าขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ที่ร่วมกันบริจาคเงินในกิจกรรมคอนเสิร์ตระดมทุน เมเดย์เมเดย์เราช่วยกัน ในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ด้วยยอดเงินรวมกว่า 1 ล้านบาท โดยที่เราจะดำเนินการบริจาคให้กับประชาชนที่ร่วมกิจกรรมนี้ให้ได้ครบตามยอดเงินบริจาคที่ได้รับมาทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ 2. กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นอีกครั้งในวันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอให้ประชาชนทางบ้านติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางแฟนเพจ Facebook คณะก้าวหน้าเพื่อร่วมกิจกรรมคอนเสิร์ตระดมทุนเมเดย์เมเดย์อีกครั้ง 3. ช่องทางการระดมทุนบริจาคในกิจกรรมนี้ผ่านบัญชีเดียวเท่านั้นได้แก่ ชื่อบัญชีนางสาวพนิกาวานิชเลขที่บัญชี 409-450-0058 ธนาคารไทยพาณิชย์ หากท่านใดพบเบาะแสของผู้ไม่ประสงค์ดีแอบอ้างว่าร่วมโครงการนี้ โดยให้โอนผ่านบัญชีอื่น ให้แจ้งมาได้ที่ช่องทาง inbox ของเรา โดยคณะก้าวหน้าจะขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลดังกล่าว 4. การรับสิทธิ์รับเงิน 3,000 บาทในวันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคมนี้ จะใช้กฎกติกาเดิม ตามวันและเวลาของกิจกรรมที่กำหนดผ่านช่องทาง Facebook แฟนเพจคณะก้าวหน้า ทางนี้ขอความกรุณาพี่น้องประชาชน ให้งดการไปขอรับสิทธิ์ตามศูนย์ประสานงานต่างๆของคณะก้าวหน้า เพื่อหลีกเลี่ยง การเกิดการรวมตัวกันของคนจำนวนมากภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 นี้